เรื่องที่หนึ่ง เบอร์แปลก ประสบการณ์นี้เกิดขึ้นกับผมในปี สองพันยี่สิบ ตอนนั้นโลกกำลังปิดตัวเพราะโควิด ทุกคนต้องกักตัวอยู่ในบ้าน โดยส่วนตัวผมเป็นคนชอบแบกเป้เที่ยว กางเต็นท์ตามอุทยานแห่งชาติต่างๆ หนึ่งในนั้นคือบริเวณลำธารในอุทยานแห่งชาติร็อกกี้เมาน์เทนที่อยู่ในรัฐโคโลราโด เพื่อความปลอดภัยของผม ผมอาจจะบอกอะไรไม่ได้มากนัก แต่เอาเป็นว่าในปี สองพันสิบเก้า ผมทำผิดพลาดครั้งใหญ่ในที่ทำงาน ส่งผลให้เงินของคนจำนวนมากสูญหาย ซึ่งมันเป็นจำนวนเงินที่เยอะมาก นั่นจึงทำให้มีคนจำนวนไม่น้อยที่เกลียดผม ผมเลยจำเป็นต้องลาออกจากงาน เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ และสุดท้ายก็ย้ายที่อยู่ เนื่องจากมันส่งผลกระทบต่อหลายคน ปัญหาจึงถาโถมเข้ามาหาผมเหมือนกับพายุ ช่วงหนึ่งมันหนักถึงขั้นผมถูกคุกคามจากเบอร์แปลกๆ ทั้งๆที่ผมเพิ่งเปลี่ยนเบอร์ใหม่ บ้างก็มาเป็นข้อความ ผมไม่รู้เลยว่ามันถูกส่งมาจากคนคนเดียวหรือว่าหลายคนกันแน่ แต่พักหลังมานี้มันก็เหมือนจะเริ่มหยุดไป ผมรู้สึกดีขึ้นมากที่พวกเขาหยุดทำแบบนี้ ช่วงนั้นผมไม่ได้ทำงานใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ไปเที่ยวตามอุทยานแห่งชาติต่างๆ ด้วยเงินเก็บที่ผมสะสมไว้หลายปี ผมขับรถสามชั่วโมงไปยังอุทยานล็อกกี้เมาน์เทน จอดรถแล้วเริ่มเดินขึ้นเส้นทางไปยังลำธาร ผมมั่นใจว่าที่นั่นไม่มีใครเลย เพราะตอนนั้นเพิ่งเริ่มล็อกดาวน์ ผู้คนยังคงจริงจังกับการกักตัวอยู่บ้าน แถมยังเป็นช่วงฤดูหนาวอยู่ด้วย พื้นดินปกคลุมไปด้วยหิมะบางๆ ทำให้มีเสียงแทบทุกก้าวที่เดิน ในที่สุดผมก็มาถึงลำธาร น้ำยังไม่เป็นน้ำแข็ง มันเงียบสงบ สำหรับผมในตอนนั้น นี่คือการดีท็อกจากความเครียดที่ดีที่สุด ผมหาที่ห่างจากทางเดินเล็กน้อย เพื่อกางเต็นท์ ผมใช้เวลาไม่นานกับมัน หลังจากที่ตั้งเต็นท์เสร็จแล้ว ผมก็หาไม้ จุดไฟ และย่างไส้กรอกบนเตา จากนั้นก็นั่งอ่านหนังสือข้างกองไฟ หลังอ่านไปไม่กี่บท ฟ้าก็เริ่มมืด แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะผมเอาไฟฉายคาดหัวมาด้วย ขณะที่ผมนั่งเสพบรรยากาศอยู่นั้น โทรศัพท์ก็ดังขึ้นมา จริงๆแล้ว นอกจากครอบครัวของผม ก็ไม่ค่อยมีใครส่งข้อความมา เมื่อผมหยิบโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋าแจ็คเก็ต ก็พบว่ามันเป็นข้อความหลายข้อความจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก หัวใจผมเต้นแรง เมื่อรู้ว่าเรื่องแบบนี้กลับมาอีกแล้ว ข้อความแรกเป็นข้อความที่เขียนว่า แคมปิ้งสนุกไหม ส่วนข้อความที่สองเขียนว่า ที่นี่สวยนะ เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงมาที่นี่ สัญชาตญาณแรกของผมคือพิมพ์ตอบไปว่านี่ใคร ข้อความแรกผมเข้าใจที่ถามว่าตั้งแคมป์สนุกไหม เพราะอาจเป็นญาติของผม แต่ข้อความที่สองเหมือนกับว่าเขารู้ว่าผมอยู่ที่ไหน ตอนนั้นยอมรับว่าผมอยู่ในอาการมึนจากกัญชาที่ผมเพิ่งสูบไป ผมรู้สึกตื่นตระหนกและหวาดระแวงสุดๆ ผมเริ่มมองไปรอบๆตัว ในป่าไม่มีอะไรเลย นอกจากความมืดที่ค่อยๆเพิ่มขึ้น ผมหยิบปืนพกขึ้นจากกระเป๋า เพื่อทำให้ผมรู้สึกปลอดภัยขึ้น ปกติผมจะดับไฟนอน แต่พอรู้สึกหวาดระแวงขนาดนี้ ความคิดที่จะอยู่ในความมืดสนิทก็น่ากลัวเกินไป ผมเข้าไปในเต็นท์ นอนบนถุงนอน จ้องโทรศัพท์ รอข้อความนั้นตอบกลับมา เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ ผมเลยอยากให้กัญชาหมดฤทธิ์เร็วๆ จะได้เลิกหวาดระแวงสักที ผมยังเปิดไฟฉายคาดหัวอยู่ พยายามอ่านหนังสือต่อ แต่มันก็ทั้งมึน ทั้งจิตใจจดจ่อกับข้อความนั้น ขณะที่ผมเปิดคลิป YouTube ดูเพื่อฆ่าเวลา จู่ๆ เบอร์นั้นก็ตอบกลับข้อความมาว่า มันไม่สำคัญหรอก หัวใจผมกลับมาเต้นแรงอีกครั้ง ผมเลยพิมพ์ตอบกลับไปว่า คุณรู้ได้ไงว่าผมอยู่ไหน แต่มันก็ไม่มีการตอบกลับมา ความวิตกกังวลเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ ผมไม่รู้เลยว่านี่เป็นการแกล้งของคนรู้จัก หรือเป็นคนที่พยายามคุกคามผมกันแน่ แต่ถ้าเป็นอย่างหลัง พวกเขาจะรู้ได้ยังไงว่าผมมาตั้งแคมป์ ผมฆ่าเวลาไปอีกชั่วโมงกับการนอนดู YouTube กองไฟข้างนอกเริ่มมอดลงจนแทบไม่เหลือแสง ฤดูหนาวในป่าเงียบสนิท ไม่มีเสียงแมลง มีแค่เสียงลม พอคลิปจบ ความเงียบก็กลายเป็นเสียงที่ดังที่สุด ปกติผมจะชอบความสงบแบบนี้ แต่หลังจากที่ผมได้รับข้อความนั้น ความสงบของผมก็หายไปหมด ระหว่างที่ผมนอนอยู่กับความเงียบ จู่ๆ ผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของใครบางคน ย่ำลงไปที่หิมะ เสียงฝีเท้านั้นค่อยๆใกล้เข้ามา แล้วมันก็หยุด จากนั้นแสงที่คล้ายจากแสงแฟลชก็สว่างขึ้นแวบหนึ่ง คล้ายกับใครบางคนกำลังกดถ่ายรูปเต็นท์ผม ไม่นานหลังจากนั้นผมก็ได้ยินเสียงเท้าค่อยๆเดินจากไป และอย่างที่คาดไว้ ข้อความโทรศัพท์ผมดังขึ้นอีกครั้ง เบอร์นั่นมันส่งรูปเต็นท์ของผมพร้อมกับข้อความที่เขียนว่า นอนหลับให้สบายนะ ผมอธิบายไม่ถูก แต่จู่ๆเหมือนสติผมจะกลับมา ความกล้าจากส่วนลึกในตัวผมสั่งให้ผมรูดซิปเต็นท์และออกไปยิงปืนขึ้นฟ้าสองนัด เมื่อเสียงปืนเงียบลง ผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งห่างออกไป มันได้ผล แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นเลย เพราะเขารู้ตำแหน่งของผมแล้ว และไม่แน่ว่าเขาอาจจะกำลังหลบอยู่ที่ไหนสักแห่ง ผมตะโกนขู่และกลับเข้าไปในเต็นท์ ผมไม่ได้นอนหลับยันเช้า นอนอยู่ด้านในพร้อมกับปืนที่อยู่ในมือ เมื่อแสงอาทิตย์เริ่มสว่าง ผมก็รีบเก็บของกลับบ้าน ใครคนนั้นที่ตามผมมา คงไม่คิดว่าผมจะมีปืน เพราะบุคลิกผมไม่ใช่คนที่จะพกปืนไว้ในกระเป๋า นั่นเป็นครั้งแรก และอาจเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมได้ยิงปืน นี่ก็ผ่านมาเกือบห้าปีแล้ว หลังจากวันนั้นผมก็ไม่ถูกคุกคามอีกเลย แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเหตุการณ์ในคืนนั้นทำให้ผมกลายเป็นคนขี้ระแวง ผมไม่อยากจะนึก ถ้าวันนั้นผมไม่ได้พกปืนไปด้วย มันจะเกิดอะไรขึ้นกับผมบ้าง เรื่องที่สอง เสียงปริศนา ตอนเด็กๆ ทุกปีของครอบครัวผมจะมีธรรมเนียมไปเที่ยวตอนกลางเดือนตุลาคมที่ตอนเหนือของรัฐมิชิแกน ลุงจิมมีที่ดินอยู่ที่นั่นประมาณแปดไร่ บ้านบนที่ดินกว้างพอสามารถจุคนได้เยอะ มีห้องนอนห้าห้อง ห้องน้ำสามห้อง สองห้องเป็นของลูกพี่ลูกน้อง และก็พี่น้องแท้ๆของผม โดยพี่ชายกับพี่สาวของผมอยู่อีกห้องหนึ่ง ลูกพี่ลูกน้องอีกสี่คนก็แยกอยู่อีกห้อง ส่วนห้องที่เหลือเป็นของพ่อแม่ของพวกเรา ลุงจิมเป็นนักล่าสัตว์และนักตกปลาตัวยง เขามักไปแคมปิ้งเพื่อล่าสัตว์ทั่วประเทศ พ่อของผมก็เคยไปกับเขาบ้าง แม้ว่าพ่อจะรักสัตว์และไม่ตกแมลงสักตัวเลยก็ตาม ที่ดินของลุงจิม ส่วนหนึ่งเป็นป่าขนาดใหญ่ และมีการทาสีแดงที่ต้นไม้ เพื่อบอกอาณาเขต ถ้าสิ้นสุดที่ดินของลุงจิม ก็จะเป็นเขตการปกครองของรัฐ บ้านที่ใกล้กับเราที่สุด น่าจะอยู่ห่างออกไปหลายกิโล ผม พี่อดัม และลูกพี่ลูกน้อง เจคกับโจ เกิดไอเดียตอนกินข้าวกลางวัน ในวันที่พ่อของพวกเรากำลังคุยเรื่องล่าสัตว์ เราอยากไปแคมปิ้งในป่าคืนนั้น พอพ่อของพวกเราก็เห็นด้วย น่าจะพอเริ่มเมาได้ตอบตกลงง่ายขึ้น ส่วนแม่ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้ห้ามพวกเรา พ่อกับลุงจิมเลยพาพวกเราสี่คนเข้าไปในป่าพร้อมกับเต็นท์ ลูกพี่ลูกน้องผู้หญิงและพี่สาวของผมไม่ได้ไปด้วย มีแต่ผู้ชาย เราเดินเกินเขตที่ดินไปยังลานเล็กๆ ที่มีแต่ไคร่นุ่มๆ ลุงบอกว่าพวกกวางชอบใช้มันเป็นที่นอน และก็เหมาะต่อการตั้งแคมป์ เขายังบอกอีกว่าเขาเคยตั้งแคมป์ตรงนี้มาก่อน พ่อกับลุงจิมที่ตอนนี้เริ่มจะเมาแล้ว เขาก็สอนพวกเราตั้งเต็นท์ เต็นท์มีขนาดใหญ่พอสำหรับพวกเราสี่คน โดยเฉพาะเด็กๆ เราตั้งเต็นท์ตอนกลางวัน เพราะมันง่ายกว่าตอนกลางคืน หลังจากนั้นก็กลับบ้าน เล่นข้างนอกจนถึงมื้อเย็น ระหว่างกินข้าว แม่ก็ยังคงแสดงความเป็นห่วง เพราะคืนนี้ที่แคมป์จะมีแค่เด็กๆที่ไปนอน พ่อกับลุงจิมยืนยันกับแม่ว่าเราจะไม่เป็นไร เพราะจากตัวบ้านไปถึงแคมป์ก็ใกล้พอที่จะได้ยินเสียงกรี๊ดถ้าหากเกิดเรื่องผิดปกติขึ้น พอถึงค่ำพ่อกับลุงจิมก็พาเรากลับไปที่เต็นท์ เราเตรียมไฟฉายกับผ้าห่มไว้เผื่อตอนกลางคืนมันหนาว และผมก็เตรียมไพ่อูโน่ไปเล่นด้วย เมื่อเราเข้ามาอยู่ในเต็นท์เรียบร้อย พ่อกับลุงจิมก็กลับบ้าน ปล่อยให้เราเล่นอยู่ในป่าจริงๆ จากตรงนี้เรามองไม่เห็นแสงของบ้านเลย เราเริ่มเล่นอูโน่เพื่อฆ่าเวลาไปสักครึ่งชั่วโมง เต็นท์สว่างด้วยไฟฉาย ทุกอย่างสนุก จนกระทั่งเสียงกรี๊ดได้ดังขึ้น มันเป็นเสียงที่ดังจากระยะไกล คล้ายกับเสียงผู้หญิง เราทุกคนเงียบและมองหน้ากัน ตอนนั้นผมจำได้ว่าในสารคดีที่ผมเคยดู เสียงสุนัขจิ้งจอกมันจะคล้ายกับเสียงผู้หญิงกรี๊ด ผมเลยบอกทุกคนไปแบบนั้น เพราะผมเห็นสีหน้าของโจเริ่มกลัว ซึ่งคำพูดของผมก็ทำให้ทุกคนใจเย็นลง เรากลับมาเล่นต่อ ไม่มีใครพูดถึงเสียงนั้นอีก แต่แล้วมันก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังและใกล้กว่าเดิมมาก มันเหมือนกับเสียงคนจริงๆ ทุกคนเงียบอีกครั้ง ตอนนี้ผมยอมรับว่าผมก็เริ่มกลัว โจดูเหมือนจะร้องไห้ ผมเลยบอกทุกคนให้ปิดไฟฉาย แล้วคลานเข้าไปในถุงนอน พวกเรานอนอยู่ในความมืด ไม่มีใครกล้าวิ่งกลับบ้าน เพราะกลัวว่าเสียงวิ่งนั้นจะเรียกความสนใจจากสิ่งที่อยู่ข้างนอก พวกเรากระซิบกันเบาๆ สงสัยว่ามันยังเป็นเสียงสุนัขจิ้งจอกอยู่หรือเปล่า ผมบอกตามตรงว่าตอนนั้นผมไม่รู้ ขณะที่พวกเราคุยกันอยู่ เสียงฝีเท้าของใครบางคนก็เข้ามาเดินอยู่รอบเต็นท์เรา ก่อนจะหยุดแล้วก็ตามด้วยเสียงกรีดนั่นอีกครั้ง คราวนี้มันใกล้มาก ใกล้จนแสบแก้วหู ตอนนั้นพวกเราสติกระเจิง ลูกพี่ลูกน้องของเราร้องไห้อย่างหนัก ผมกับพี่ชายเลยสั่งให้รีบออกจากเต็นท์ ผมรูดซิปคนแรกแล้ววิ่งออกทีละคนพร้อมกับไฟฉาย การวิ่งกลับบ้านในตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่ตึงเครียดที่สุดในชีวิต พวกเราวิ่งและร้องตลอดทางจนถึงบ้าน ทุกคนในครอบครัวพอได้ยินเสียงก็ออกมายืนรอด้านนอก เราทั้งสี่คนปลอดภัย พอผมเล่าเหตุการณ์ให้ทุกคนฟัง ทุกคนดูตกใจ ตอนแรกผมก็สงสัยว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องที่เป็นผู้หญิงหรือเปล่า แต่เจมมี่กับคริสติน่าและพี่สาวของผมไม่ได้อยู่ข้างนอก แถมก่อนหน้านี้พวกเขาก็อยู่บนเตียงแล้วด้วย นั่นยิ่งทำให้ชัดเจนว่าคนที่อยู่นอกเต็นท์ไม่ใช่คนในครอบครัวของผม พ่อกับลุงจิมถือปืนออกไปตรวจดูในป่า แต่ก็ไม่เจอใคร วันรุ่งขึ้นเราทั้งหมดช่วยกันยกเต็นท์และเก็บของเข้าบ้าน แน่นอนคุณคงเดาได้ว่านี่เป็นครั้งเดียวที่เราตั้งแคมป์ในป่านั้น หลังจากผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ พวกเราก็ไม่เล่นข้างนอกตอนมืดอีกเลย จนถึงตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าใครกันที่อยู่นอกเต็นท์เราในคืนนั้น และเขาทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร เรื่องที่สาม แคมป์สุดท้าย สิ่งที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ยังคงทำให้ผมสงสัยอยู่ทุกวัน ว่าอะไรคือเรื่องจริงหรืออะไรที่ไม่ใช่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับผมและพ่อแม้เวลาจะผ่านไปสองปีแล้วแต่ผมก็ยังขนลุกเมื่อคิดถึงมัน ผมรู้ดีว่ามันฟังดูน่าเหลือเชื่อ ถ้าผมเป็นคุณผมก็คงไม่เชื่อเหมือนกัน และถ้าคุณฟังจบแล้วมันดูเหมือนเรื่องแต่งก็ให้คิดซะว่าเป็นนิทานก็ได้ แต่ผมก็ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะต้องโกหกพวกคุณ เมื่อสองปีก่อนผมกับพ่อเดินทางไปตั้งแคมป์ในพื้นที่ที่ห่างไกลลึกเข้าไปในเขตชนบท เราชอบทำแบบนี้เป็นประจำเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่ได้พักจากชีวิตจริง สถานที่นั้นเป็นจุดแคมป์ที่ดี มีเส้นทางเดินป่าอย่างชัดเจน แม้จะดูเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่บ้างแต่ก็มีประวัติศาสตร์ที่ลึกซึ้งพอสมควร เพราะมันเคยเป็นดินแดนของชาวพื้นเมือง คืนแรกทุกอย่างสมบูรณ์แบบมีอีกครอบครัวที่ตั้งแคมป์อยู่ไม่ห่างจากเรา เสียงหัวเราะของเด็กๆดังลอยมาเป็นจังหวะ มันเป็นบรรยากาศที่สงบแบบที่คุณคาดหวังจากการไปตั้งแคมป์ เราย่างฮอทดอกปิ้งมัชเมลโล่ดื่มเบียร์มันคือคืนแรกที่อบอุ่นและดูปกติดี แต่คืนที่สองทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เจ้าหน้าที่บอกเราว่าคืนนี้มีเพียงเราเต็นท์เดียวที่ค้างในคืนนี้ ผมยังจำความรู้สึกตื่นเต้นได้อยู่เลย ที่พื้นที่ทั้งหมดในวันนั้นจะเป็นของเรา ช่วงเช้าเราใช้เวลาไปกับการเดินป่าตกปลาและพักผ่อนริมลำธาร ก่อนค่ำเราก็ฟังพอดแคสต์แนวสยองขวัญเพื่อเพิ่มบรรยากาศด้วยซ้ำ คิดซะว่าฟังเอาขำๆ แต่ตอนพระอาทิตย์ตกความรู้สึกแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น ขณะที่เราเดินเล่นอยู่พวกเราก็สัมผัสได้ว่าอากาศในป่ามันเปลี่ยนไปจากคืนแรก ผมบอกไม่ถูกคล้ายๆกับอากาศมันหนักขึ้น สีของท้องฟ้ายามค่ำคืนก็ดูแปลกไป จนพ่อหันมาพูดว่า นี่เหมือนความฝันเลย และตอนนั้นผมก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆป่าเงียบขึ้นรอบๆเต็นท์ก็เต็มไปด้วยความมืด ความรู้สึกอึดอัดในใจก็เริ่มเพิ่มขึ้น ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองไหมแต่ผมรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังแอบมองพวกเราอยู่ เมื่อเราเดินกลับมาที่เต็นท์ผมกับพ่อก็ไม่พูดอะไรมากต่างคนต่างพยายามทำตัวปกติ ปลอบใจตัวเองด้วยการปิ้งมัชเมลโล่และก็เปิดเพลงฟัง แต่เมื่อเวลาผ่านไปความมืดก็เริ่มปกคลุมมากขึ้น แสงเดียวที่สว่างในตอนนี้คือแสงจากกองไฟของเราเท่านั้น ผมยังจำความรู้สึกได้ จากความไม่สบายใจเริ่มเปลี่ยนกลายเป็นความกลัว เวลาประมาณสามทุ่ม สิ่งผิดปกติก็เริ่มเกิดขึ้น ตอนนั้นเราได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นคล้ายกับเสียงต้นไม้ล้ม มันดังมาจากทิศทางของฝั่งแม่น้ำห่างออกไปไม่ถึงร้อยเมตร พ่อคว้าไฟฉายส่องไปแต่ก็ไม่เห็นอะไรทุกอย่างดูปกติ ตอนนั้นพ่อก็หยอกผมว่ามันอาจจะเป็นบิ๊กฟุตสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ซ่อนตัวอยู่ในป่า แต่นั่นก็เป็นเพียงการหยอกล้อของพ่อผม ผมเกือบจะไม่สนใจเสียงนั้นแล้วแต่ไม่กี่นาทีต่อมามันก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงมันไกลกว่าเดิมแต่มันเป็นเสียงแบบเดียวกันหนักแน่นเหมือนมีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนที่ พ่อส่องไฟฉายไปยังทิศทางของเสียงแต่แสงนั่นก็ถูกกลืนหายเข้าไปในความมืดมองเห็นได้ถึงแค่ต้นไม้รอบเต็นท์ มันผ่านไปไม่นาน พ่อยังไม่ทันหันไฟฉายลงเลยด้วยซ้ำเสียงครั้งที่สามก็ดังขึ้น คราวนี้มันใกล้มากความกลัวเริ่มก่อตัว ผมรู้สึกว่ามันกำลังวนรอบเราเหมือนกำลังเข้ามาใกล้เรื่อยๆจนถึงเสียงครั้งที่สี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ดังและใกล้ที่สุดเหมือนมันอยู่ห่างออกไปแค่ประมาณยี่สิบเมตร หน้าของพ่อเริ่มเปลี่ยนสี ไม่นานเราจึงตัดสินใจเข้าไปหลบในเต็นท์ ผมรีบโยนกองฟืนสุดท้ายใส่กองไฟและหวังว่ามันจะช่วยไล่สิ่งที่อยู่ข้างนอกได้ ผมหมอบต่ำลงกับพื้น ส่วนพ่อก็กำลังรูดซิปปิดเต็นท์ แต่ตอนนั้นเองเสียงที่พวกเราได้ยินมันก็ดังขึ้นอีก ครั้งนี้ผมสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือน พ่อหยุดนิ่งมองออกไปในความมืด ผมเรียกชื่อเขาเพื่อดึงสติ เขาก็สะดุ้งและรีบรูดซิปปิดพร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นว่ามันยืนอยู่ตรงนั้น ผมจึงถามพ่อว่าอะไรยืนอยู่ พ่อก็บอกว่าเขาไม่รู้เขาไม่เคยเห็นมันมาก่อน เขาอธิบายว่ามันดูเหมือนกำแพงมืดๆพ่อถอยมานั่งข้างผมหยิบมีดเล็กๆในกระเป๋าขึ้นมาซึ่งเป็นอาวุธเดียวที่เรามีในตอนนั้น ผ่านไปไม่นานพวกเราก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้น เสียงนั่นความถี่ต่ำจนผมสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนในอก พ่อกระซิบถามผมว่าผมได้ยินไหม ผมก็พยักหน้าแต่ไม่กล้าพูดออกไป มันเป็นความรู้สึกที่แปลกมากเหมือนเรากำลังถูกล่าด้วยสิ่งมีชีวิตอะไรบางอย่าง เสียงนั่นมันดังอยู่ประมาณห้านาที ก่อนจะมีอีกเสียงหนึ่งที่ดังตามขึ้นมา มันเป็นเสียงที่ไม่ใช่เสียงคนแต่ก็ไม่ใช่เสียงสัตว์ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงมันคล้ายกับเสียงคำรามในลำคอ ซึ่งมันเป็นเสียงที่พวกเราไม่เคยได้ยินมาก่อน ผมกับพ่อนั่งนิ่งอยู่ในเต็นท์กลัวจนแทบไม่กล้าหายใจ ผมมีหน้าต่างตาข่ายเล็กๆอยู่ด้านซ้ายแต่ก็ไม่กล้ามองออกไปเพราะกลัวว่าสิ่งนั้นมันจะเห็นเรา และไม่นานสิ่งที่แปลกที่สุดก็เกิดขึ้น ท่ามกลางความกลัวของพวกเราทั้งสอง จู่ๆผมกับพ่อก็หลับไปเฉยๆเหมือนภาพตัด ทั้งๆที่เราไม่ได้เมา ผมกับพ่อไม่รู้ว่าหลับไปนานแค่ไหน แต่พวกเราตื่นขึ้นมาพร้อมกันแบบพร้อมกันจริงๆ ผมรีบคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาดูเวลาแต่มันก็เปิดไม่ติดเครื่องพ่อก็เป็นเหมือนกัน ผมเราไม่เข้าใจเลยทั้งๆที่เมื่อคืนพวกเราชาร์จมันไว้เต็มแล้ว เราก้าวออกมาจากเต็นท์ยืนห่างกันแค่ไม่กี่ฟุต รอบตัวเงียบสนิทมืดจนมองอะไรไม่เห็น ส่วนอากาศก็เริ่มเย็นผิดปกติ อาหารที่วางไว้ยังอยู่ครบ กองไฟที่เราจุดไว้ก่อนหน้านี้กลายเป็นขี้เถ้าเหมือนมันเผาไหม้ตลอดทั้งคืน บรรยากาศทั้งหมด มันผิดแปลกไปยังบอกไม่ถูก เรานั่งเงียบทั้งคืนจนฟ้าเริ่มสว่าง จากนั้นพวกเราก็เก็บของโดยที่ไม่ได้พูดอะไร เมื่อเราขึ้นรถพวกเราถึงเริ่มคุยกัน ผมเพิ่งรู้ว่าพ่อก็มีความรู้สึกเหมือนผม มันเป็นความรู้สึกของการถูกล่า เมื่อกลับถึงบ้านเราก็เล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟัง ซึ่งแน่นอนแม่บอกว่าผมกับพ่อคิดกันไปเอง แต่พวกเรารู้ว่ามันไม่ใช่แบบนั้น ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรแต่มันมีอยู่จริง ซึ่งคนที่น่าจะรู้ดีที่สุดคือพ่อของผมเพราะเขาเผชิญหน้ากับมัน ด้วยคำอธิบายสิ่งที่เขาเห็นก็ยังคลุมเครือ ที่เขาบอกว่ามันไม่ใช่มนุษย์แล้วก็ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติ นับตั้งแต่นั้นมาเราไม่เคยกลับไปที่แคมป์นั่นอีกเลย และผมก็คิดว่านั่นคงเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะไปตั้งแคมป์ด้วยกัน